สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ ไม่ไว้หน้า เพื่อไทยแฉ รัฐบาลปิดข้อมูลหมูเอื้อเจ้าสัวสามราย โกยส่งออกหมู เพื่อไทยแฉรัฐบาลปิดข้อมูลหมูคิดเชื้อระบาดเอื้อเจ้าสัวสามรายโกยส่งออกหมู ปล่อยชาวบ้านเดือดร้อนทั้งประเทศ ประภัตรรับกลางสภาผลแลบไม่พบ เอ เอส เอฟ ไม่มีเจตนาปกปิด โชว์ผลแลบยันตรวจซากหมูตายเป็น พี อาร์ อาร์ เอส จุลพันธ์ท้าขุดซากหมูหาเชื้อพิสูจน์ โดนสวนกลับไม่ได้แกล้งเซ่อ แต่หาไม่เจอจริงๆที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุมทั้งนี้ได้พิจารณากระทู้ถามสดด้วยวาจาของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยเรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร เอ เอส เอฟ ถามนายกว่าประเทศเพื่อนบ้านของไทยเกิดการแพร่ระบาดของโรคแต่ไทยเป็นประเทศไข่แดงที่ไม่ติดเชื้อระบาดนี้ผลคือการส่งออกหมูทั้งหมูเป็นและหมูตายถีบขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ประโยชน์ตกที่เจ้าสัวรายใหญ่สามเจ้าอยากถามว่านี่คือสาเหตุที่รัฐปกปิดข้อมูลเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งใช่หรือไม่คนเดือดร้อนทั้งประเทศผู้ได้ประโยชน์มีเพียงหยิบมือเดียวบีบผู้เลี้ยงสุกรรายเล็กให้ตายเอื้อรายใหญ่ให้เข้มแข็งให้สามารถควบคุมราคาหมูปั่นราคาได้สูงบนคราบน้ำตาประชาชน มีผู้เลี้ยงรายย่อยรายหนึ่งปล่อยคลิปว่าขายหมูได้ในราคา หกสิบ บาท วันนี้ชัดเจนว่าผู้เลี้ยงรายดังกล่าวทำ contract farming แปลว่าบริษัทใหญ่ซื้อเนื้อหมูได้ในราคา หกสิบ บาทแต่ทำไมวันนี้ราคาหมูหน้าเขียงถึงอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท ถามว่าราคานี้มาได้อย่างไร ในฐานะที่เป็นสสและรัฐบาลจะไม่ทำอะไรเลยหรือ เพื่อประชาชนในการกักตุนหรือเอารัดเอาเปรียบของนายทุนด้านนายประภัตร โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงแทนนายกว่าที่ผ่านมาเราส่งสุกรตรวจในห้องปฏิบัติการ ซึ่งผลแลบออกมาว่าไม่พบ เอ เอส เอฟ แต่พบโรคระบบสืบพันธุ์และระบบทางเดินหายใจสุกร พี อาร์ อาร์ เอส แทน ซึ่งตนก็อยากทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ส่วนโรค เอ เอส เอฟ เรามาเจอกันตอนปี หกห้า ที่มีการสำรวจอย่างจริงจังแล้ว พบที่โรงฆ่าสัตว์ที่จังหวัดนครปฐม ยืนยันว่าตนและรัฐบาลไม่มีเจตนาปกปิด เพราะเป็นเรื่องเสียหายทั้งระบบ พบแล้วไม่ประกาศทั่วโลกก็ไม่เอาด้วย ที่บอกว่าวันนี้คนเลี้ยงหมูรายเล็กรายน้อยหมดตัว เหลือแต่รายใหญ่ เพราะเขามีทุนดูแลหมูได้นั้น ถูกต้อง และในปี หกสาม มีการส่งออกหมูจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม วันนี้หมูในประเทศโดยเฉลี่ยมี สิบเก้า ล้านตัว มีผู้เลี้ยง หนึ่งแสนเก้าหมื่น ราย แบ่งเป็นรายย่อย หนึ่งแสนแปดหมื่น ราย รายกลาง สามพัน ราย และรายใหญ่ สองร้อย ราย โดยประมาณ วันนี้ครม.อนุมัติงบประมาณ หนึ่งพันสิบเจ็ด ล้านบาท แก้ไขปัญหา ตนเห็นใจนายกที่รับแรงปะทะอยู่คนเดียว ทั้งเรื่องหมูและสินค้าราคาแพง เอาไปผูกกับหมูหมด ผมว่าไม่ถูกนายประภัตรชี้แจงด้วยว่าสำหรับข้อมูลที่มีการเปิดเผยว่าหมูตาย ห้าถึงหก ล้านตัวนั้น ตนได้ดูตัวเลขรายงานสุกรในประเทศแล้ว ขอชี้แจงว่าไม่จริง ไม่มีตัวเลขว่าหมูขาด คิดว่าน่าจะเกิดอะไรขึ้นบางอย่าง ซึ่งไม่อยากพูดว่ามีการกักตุน แต่มีข้อมูลที่น่าสนใจ พบว่าปลายเดือนธันวาคม ปี หกสี่ เข้าเดือนมกราคม ปี หกห้า ต้นทุนเลี้ยงหมูผิดปกติอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดห้า บาท ราคาขายหน้าฟาร์ม หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม และราคาหน้าเขียงอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า บาท ซึ่งราคาหน้าเขียงก็คำนวณจากกรมการค้าภายใน สรุปคือราคาหมูแพง หมูตายเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุเท่านั้น ทำให้นายจุลพันธ์ขอให้ขุดศพหมูขึ้นมาตรวจอีกครั้ง เชื่อว่าเจอโรค เอ เอส เอฟ แน่นอน อย่างไรก็ดี การปกปิดข้อมูลดังกล่าวมีการปกปิดอย่างเป็นระบบนอกจากนั้นในส่วนของราคาเนื้อหมูที่สูงขึ้น เชื่อว่ามีผู้ได้ประโยชน์จากผู้ค้าที่เก็บสต็อกเนื้อหมู และตนพร้อมจะพาไปแหล่งที่เก็บสต็อกเนื้อหมู ไม่ใช่ไปตรวจสต็อกที่โรงเนื้อแกะและเนื้อวัว ซึ่งนายประภัตรกล่าวยอมรับว่าผมไม่ได้แกล้งเซ่อ แต่ตรวจไม่เจอจริง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ